กายตัวที่สอง
รถคัน
เยี่ยวบินอีก
รถคันไม่ทันเนี่ย
ไม่ทันไม่ทัน
เพราะมันสองตะขอไง เดี๋ยวแม่งเกี่ยวอันนี้ขอหนึ่งเรียบร้อยเลย
ขาดแน่
อย่า overact รถหัว
เรียบร้อย โลกว่าตัวเนี้ย
2 โล
2 โลได้ไหม
2 โลแน่
อย่าให้ดูตะขอ เอ้ย ไอ้นี่ใช้เบ็ดไอ้นี่นี่หว่าไรเงี้ยงนี่หว่า ใช่
เข้ามุมเลย
นี่ สีถลอกไปแล้ว เดี๋ยวให้ดู ตัวใหม่
เหี้ยยืดชาติหมา
เบ็ดไรเงี้ยง ตามทอง